โอ้โห เล่นโหดเลยครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตี๋เล็กสายมัน มาดู SANYsy215c ทีมงานที่ทำการขยายสะพานนะครับ สายมิตรภาพเมืองบัวแคนดงครับ โอ้กำลังบูหนักเลยครับ ลงไปเคลียร์พื้นที่นะครับ มีเสียวมีเสียวพี่น้อง เอาจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่คอสะพานขาดครับ เดินขึ้นมาแล้ว กลับขึ้นมาแล้ว เนี่ยสะพาน สายมิตรภาพเมืองบัวแคนดง ฝั่งโน้นฝั่งเมืองบัวนะครับ เนี่ยแต่ถ้าไปเนี่ยตามรถเกรเดอร์ไปก็จะเป็นไปหาฝั่งแคนดงครับ สามสะพานเล็กก่อนขึ้นสะพานใหญ่ที่จะมีการก่อสร้าง ตักเอาดินแห้งครับ มาใส่รองที่ยืนครับเนี่ยครับบรรยากาศด้านล่าง บริเวณต่อหม้อสะพาน ออกจากบ้านเมืองบัวนะครับ ก็สะพานแรกครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับ ก็มีการขุดดินออกไป ส่วนฝั่งด้านโน้นฝั่งสะพานด้านโน้นก็ใช้หัวเจาะนะครับกระแทกคอนกรีตออกไปแล้ว ก็เหลือแต่ขุดดินออกนะครับ เพื่อเปิดเป็นช่อง รายการต่อไปก็ทีมงานปั้นจันก็จะมาตอกเสาเข็มนิ่มๆเลยครับแม้แต่เปิดมานี่ไม่นิ่มละโหดเลยล่ะครับ เดินกลับลงไปที่เดิมครับ ย่ำทางหน่อย เดินย่ำครับ ขูดเอาดินลงไปแล้วครับ ทำพื้นที่ให้ เสมอเสมอนะครับ เคลียร์พื้นที่ให้รถปั้นจั่น สั้นๆครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ